ในไลฟ์สดให้ครูนี้ยืนคู่กันขอลูกหน่อย
อ๋อ ได
ฝากด้วยนะ
้
อย่าเพิ่งไปดิดูเพื่อน
เอาละครับโอ้โห
ใครเอาขึ้นหน้าจอโทรศัพท์ต้องรวยรวยรวย
บอกแม่อย่าเขียนผิดนะ
มึงเป็นใครเนี่ย
ข้าพเจ้าศรรามไง จำข้าพเจ้าไม่ได้หรือไร เพื่อนไง
กูว่าพักเนี้ยมึง สุขภาพไม่ดีนะไอ้เบล
ทำไมอ่ะ
ไปหาหมอกระดูกมั่ง
ทำไมวะน่ะ
กระดูกโปนแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายไอ้ห่าทำงานหนัก
อยู่ของมันก็ดีอยู่แล้วอย่ามาขยื่นมันสิ
อีนี่มันตามกูมา
เฮ้ยเดี๋ยวกูจัดการเอง
จะกลับไป
อ๋อเจ้าเอ๋ย
หยุดสักทีเถอะ
ดวงจันทร์ที่ส่องแสงสว่างไสว ก็ยังไม่เท่ากับใบหน้าอันมีสง่าราศีของอ๋อเจ้า
เออ
อ๋อเจ้าว่างไหมหนา ช่วยร้องเพลงกับข้าสักหนึ่งผลงานเพลงเถิด
ว่างเลยทีเดียวเชียวหนาเอ่ย
จันทรา ลอยแจ่มฟ้า เด่น เดือนเพ็ญมองเห็นเย็นตา กลางจันทร์คนเก่าเล่าว่า ยายตาทำนา สองคน อ๋อเขาไหว้รูปเฮเลน ชวนน้องชมจันทร์เจ้าขาง จันจ้าขอข้าวขอแกง อ๋อเจ้าลื่น
เอาไปที่เอาไปที่เอาไปที่พี่เอาไปที่
โอเค ชวนน้องถ้าลื่นอีกจะถีบให้ล่วงจันเจ้าขา จันจ้า ขอข้าวขอแกง โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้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 
คน คนจะมีสิทธิ์ไหมคะคนก็รู้สิทธิ์ไหมคะ มีการให้ทำไหมคะ ปริญญาใบดีตายไป
ไอ้
นะคะ
หาย ใจหายแวบเลย
ฮะ
ไม่ได้นะอ๋อเจ้าจะลองแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นะ
ขอโทษ
อ๋อเจ้า ช่วยข้ามองหน่อยได้ไหมนะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องพี่ทำน้องลื่น
ไม่ใช่ข้าอยากจะรู้ว่าแม่คนนี้มีชีวิตอยู่หรือเปล่า ทำไมแม่ต้องนั่งนิ่งขนาดนี้
ไหนอะ ไหนอะ
นี่ไงข้างหน้าเนี่ย
แม่ยิ้มให้หนูหน่อยได้ไหม
โอ้เจ้าแม่เขาใส่แมส
ได้ไหม แม่ยิ้มหน่อยได้ไหม
แค่แม่กระพริบตาลูกก็ชื่นใจแล้ว
โอเค ชื่นใจแล้ว
อ๋อเจ้า
ไม่
กูยังไม่ได้พูดอะไรกับมึงเลย ถ้าไม่เป็นการรังเกียจอ๋อเจ้า
พี่ทำน้อง
หันหน้ามาคุยกันเถอะ
อย่ามาทะลึ่ง
อ๋อเจ้า
เดี๋ยวตบหน้าหันฟันกระเด็นไอ้ทุเรศมึงเอาอะไรมาป้ายกูเนี่ยไอ้ชั่ว ไอ้เต้า จะละเลว พี่ออกไปให้พ้น
ข้ารักอ๋อเจ้า
เดี๋ยว ดีดหลังกระเด็น
หันหน้ามาคุยกันสิ
ไม่ พี่
อ๋อเจ้า
เอาดีๆพี่เป็นอะไรไหม
พี่คันทั้งตัวเลยอ๋อเจ้า
เอาพี่คันเหรอ
หันหน้ามาคุยกัน
มึงไปจกอะไรมา
โอ้เจ้า คันทั้งตัว
มึงนี่มึงเล่นกับกูไม่ได้เลยมั้ง ไอ้ควายดอง
ข้าผิดอะไรหรือ